เปิดภาพแรกท่านอ่องท่านอ้นอยู่ด้วยกันที่ประเทศไทยครั้งแรก จากกรณีท่านอ้นวัชรเรศวิวัชรวงศ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรกก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านอ้นได้ออกมาโพสต์ภาพขณะเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมข้อความระบุว่า Visiting the Old Capital Today Still here for a couple more day ไทยรัฐ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Where's my ปดีไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่มีใครมาเบรก ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่า ท่านอ้น เตรียมกลับสหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบสาม สิงหาคม หกสิบหก พร้อมกลับขอเบรกภารกิจต่างๆ รวมถึงอดทานผัดไทยของโปรด ทั้งนี้ ท่านอ้น จึงได้ออกมาโพสต์ยืนยันว่าจะยังคงอยู่เมืองไทยอีกสักพักและยืนยันว่าไม่มีใครมาเบรกนั่นเอง ล่าสุดทางด้าน วาสนานาน่วม เผยภาพแรก ท่านอ่องท่านอ้น อยู่ด้วยกันที่ประเทศไทยครั้งแรก ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าฝันที่เป็นจริง ท่านอ่อง ได้กลับไทยครั้งแรกอีกคอนอ สองพี่น้อง ท่านอ้นท่านอ่อง ได้อยู่ด้วยกันในประเทศไทยครั้งแรก ท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ตั้งใจมานานมาไหว้ เสด็จทวดที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเรียนหมอ เพื่อช่วยเหลือคนยากจนไหว้ เสด็จปู่รัชกาลที่เก้าที่โรงพยาบาลศิริราช และมาเที่ยวและมารับ ท่านอ้น กลับสหรัฐอเมริกาด้วยกันท่านอ้นเลยเลื่อนเดินทางกลับพาเที่ยวก่อน เมื่อวานไปอยุธยามาแล้ววันนี้มาที่โรงพยาบาลศิริราชไหว้กรมหลวงสงขลานครินทร์สมเด็จย่าและ รัชกาลที่เก้า